อืมได้เวลาแล้วครับ ตำบักแตงจริง ตำบักแตงสีร่องบ่ใส่ผงชูรสเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ สิบ่ใส่เลยแต่สิใส่ น้ำไม่สมแทนครับนะ กับบักแตงจริงครับ ตำเลย สวัสดีจุงกระแม่ขโอนกรุบกรุบคะเนี่ย เมนูวันนี้ ย่างไก่ วิเชียร ไม่ใช่วิเชียรบุรีวิเชียร ซื่อๆนี่แหละอืม เริ่มต้นเนี่ยใส่ กระเทียมพริกไทย เครื่องปรุง บ่แซ่บดอกมีน้อยเดียว มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้น นี่ น้ำมันหอยกระเบิด มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นครับ ยังมากมาย เกลือใส่เลย นี่ของแท้ ใส่เลย อย่าย่านว่ามันสิเข้มมันบ่เข้มไก่นวลนี่ ใส่เลย มีก็มันก็ต้องน้ำปลา นะครับตามธรรมศาสตร์ ซ้ำนี่ละ ทำกินเองครับไม่ได้ขาย ให้ลูกให้เต้ากินซื่อๆครับ เดี๋ยวสิเข้มบ่อืม อืม โอเค เข้าได้บ่ล่ะ ไก่ตัวนี้ให้มันขายร้อยสี่สิบพุ่นเลยนี่ ร้อยสี่สิบห้าสิบบาทพุ่นเด้ แต่มันขายแต่นี่ไม่ขาย คือทำรับประทาน เอง นั่นเลยก็ไปซื้อที่เดียว ง่ายว่ามันก้าวไว้ดีแล้วเจ้าหน้าว่าเขาเขาได้ไม่ซื้ออีก เรียบร้อยครับอืม สุดยอด แค่ เรียบร้อยครับ แล้วเราก็เอาไก่ลง ย่าง พร้อมด้วยตีน ไก่ คอไก่ ปีกไก่ ปีกไก่ ถ้าเบิ่งจะน้อยไฟก็สิลูก ใช่ไหม
มีแต่พริกไทยกับ
แก้ว จะเหลือเป็นจังได อ่า งดงามตามท้องเรื่อง ใกล้แล้วใกล้แล้ว สมุนไพรล้วนๆหอมไปหาเหือน บ่แซ่บไปหาหมอ ตำแตง จริงๆนี่บักแตงจริงมันบักแตงกี่ตัว ก็เอิ่นแตงจริง ไม่ใช่แตงปลอม ล้างแตงเสร็จสับเรียบร้อยเอา ขาดแล้วเราก็มาขูด ตำเบิ่งมันสิขมอีดีอยู่อ่ะ ห้าปีแล้วมันกินอยู่ตำบักแตงจริง อยากจะลองว่ามันจะขมเหมือนเดิมบ่กินรากินน้ำ แต่ว่าตำในห้องตำใส่หน่อไม้ส้ม ยังแซ่บครับตำใส่กับหน่อไม้ส้มเข้ากันจัง เหลืองอ่อยหอย ว่ามันพี่ไอ้รวย ไก่ย่างไม่ใช่วิเชียร แต่คือวิเชียรศรีจันทร์ เหลืองก็นี่ก็เอาขี้มินเนอะครับถ้าเอา อันนี้เหลืองธรรมศาสตร์สุดๆ ไปจังหน่อยจังกินกันครับ หลังจากแล่นไปซื้อข้าวข้าวเดียวครับนี่แหละผลของการถูก ย่างทิ้ง มันก็เลยใหม่ครับ กินอะไรคือเก่าครับ อืมได้เวลาแล้วครับ ตำบักแตงจริง ใส่มะเขือเทศเข้าไปสองหน่วย ตำบักแตงสีร่องบ่ใส่ผงชูรสเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ สิบ่ใส่เลย อืม สิใส่ซ้ำนี่ละนี่ให้เห็นจ้าๆโดยบ่ได้ตัดต่อครับ สิบ่ใส่ผงชูรสอ๋อแล้วมันสิแซ่บบ่ แต่สิใส่ น้ำไม่สมแทนครับ กับบักแตงจริงครับ ตำเลย แซ่บบ่แซ่บสิเสียงเบิ่ง มันสิแซ่บบ่
มะม่วง
มะม่วงเลยบักแตงจริง ตำแบบไม่ใส่ผงชูรส พ่ออยากรู้ว่ามันจะเป็นข้อทดสอบยังไงดี ไม่อร่อยก็ก็แสดงว่าพวกเราติดผงชูรสเอ๊ะ จบ ไม่ต้องรู้ละ หน้าตาไม่น่าครับแตงจริง อ่อนเอเลย เรียบร้อยจ้ะ ข้าวก่อน
คออีคอเอาข้าวข้าวโชข้าว
เรียบร้อยจ้ะ ไก่ย่าง
กอ
ที่แสนเค็ม
กอ
ไปกินกันเลยครับบาทเนี่ย
จบคลิป เอาไปลงเฟซดีกว่าเอาไปลงเฟซดีกว่า เอาไปลงเฟซดีกว่าเอาไปลงเฟซ
มาเอาข้าวมาในถังในกระติก คีเตอร์คอยกำลังจะถ่ายแอปลง <laughs> ถ่ายวิดีโอลง เฟซบุ๊ก มามามาเอามากินนะลูก
เออ
โอ้มีแต่ ยูทูบเบอร์ข้างหลังนี่นั่งอยู่ <laughs> เนี่ยว่างั้นเด้อลูกหลานไปก็ได้ยูทูบเบอร์นะ แกลูกแกกินข้าววางมาก่อนโทรศัพท์มา ไปกินข้าวน้ำกันนะครับบานนี่
อะไร อะไร
สวยแล้วสี่โมงเช้าแล้ว
ตีมุง
จะหน่อยว่าหาโมงก็เช้าอีก
ทำไมข้าวห่อเล็กจัง
อ๋อเล็กจังกินขี้ไทยสัง
มีพี่ยายสี เอ้ย
ไปกินกันครับผม
Let's go.